นานแล้ว
มันมันแหลกจังเลยนะ ลองลองสักห้านาทีก่อน เพราะแมปมันก็มีแค่ห้านาทีเฮ้ยใครอะใครอะ ไม่ใช่ฝั่งเราก็สัตว์เต็มเหนียว โอ้ยมันมันโดดสูงยังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโปโปไม่ใช่
เอ้า
item มันดี item มันดี เอ้าฝั่งเรานี่หว่า เอ้าไม่ใช่ โอ้โหมันช่วยยิงกับฝั่งเรา
โหเพียบเลยมึงนะ
reload กระสุนไม่ได้เลยเกมนี้โอ้เก็บ เย้ยโอ้ย
โอ้โหมึงได้ที่ที่โล
อ๋อเหรออุ้ยดียังไม่ตายเหรอไม่ตายไม่ตายแล้วก็ไม่ได้คิวใครด้วย
เออ โอ้โหสีฟ้า
ทำไมทำไมทำไมไอ้นี่มันเท่กระสุนหมด
มาลาบ
อ้อตายคู่โชคดีเพื่อน ไม้เบสบอลแล้วเนี่ยไม้เบสบอลแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยโดดเฮ้ยโวตรู้เทคนิคแล้วเกมนี้ไม่โดดเร็วกว่าวิ่ง
เออใช่
ลองดูดู เฮ้ยยังดีอ่ะ
ส่วน
โอ้ย ทั้งแมปมันจะโดดถึงถึง เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโดนยิง
โดดเร็ว โดดเร็ว
โดนยิงเออเออโดนยิง
เอ้า ศัตรู
กระสุนหน่อยดี
เอ้ยมันจะโดดมาทำไม
เลือดก็ได้โอ้โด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 หมดโดหมดโดโดโด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตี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  ตียากว่ะ ชุลมุนเลยเนี่ย ทางตันทางตันตีตีตีเฮ้ยโดนด้วยได้คิวด้วยเย่ได้ด้วยตั้งตัวหนึ่ง
เอาเฮ้ย ไม่
ตรง
รอด้วย
อยากได้กระสุนนะใครอะอุ้ยไม่เอา กระสุนสำคัญกว่าเก็บเก็บ มั่วเลยสัตว์สัตว์
กูต้องการกระสุน
โดนด้วยโดนด้วยนี่
เย้หล่อเลย
กระสุน
อ้าว
ใครอะใครอะยิง เจอแล้วยิงเลยยิงเลยแต่มันไม่เลย โอ้ยแรงแรงอย่าแรงเอื้อลอย
โอ้ยลอยเลย
โอ้
ยิงได้กี่ตัวแล้วปาล์ม
ตอง เฮ้ยใครอะโดดสวนโอ้โดดสวนโดดสวนโดดสวนเป็นไงอย่าแม่โดดสวนเนี่ย
ครับ ดู
หลอยหลอยหลอยมันดู แต่ช่วยนะไม่งั้นตายเนี่ยหลอยหลอย double kill อุ้ยโอ้ใครใครใคร
มีคนหลอยมึงอยู่
นี่ไง
การช่วย
รู้ตัวการ triple kill อุ้ยโอ้อุ้ยใครใครใคร เฮ้ยไม่ไม่อยากมาทางนี้เออ โดดเร็วกว่าวิ่งอย่าลืม ตามสเต็ป
ตายเจ็ดละ
ตายเจ็ดเลยเหรอ
อืม
โอ้ไม่ตายเยอะอย่างเงี้ย
ปกติ
ไป ใครอะโอ้เราไม่สนใจ อืมเราขึ้นมาแล้วโอ้โดของมัน
อืม
โดโดอย่างเมามัน
เรียบร้อย โอ้โห หมวกหมวกนินจาหมวกนินจาหมวกนิน
เฮ้ยโอ้โหอ้าวหล่น
มันโดนไหมเนี่ย
แม่มาโดของแล้วก็ไปสบายใจ
จะเอ
อุ้ยอุ้ยใครอะใครอะใครอะ เห็นนะเห็น อุ้ยโอ้
คิดว่าไม่เห็น
ไม่อยากจะเห็นแล้วโดนยิงแล้ว
เออ
อุ้ย
จะตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเกือบไปโอ้ยบินอีกแล้วบินบินบินคน Thai บินได้ อุ้ย
เออมาอะไรเฮีย
โอ้ยใครอะใครบังอาจเหรอมาเกิดอาถรรพ์เนี่ย เยอะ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 ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
อืม ยังไม่ได้หลอยสักตัวนึงเลยเนี่ย
ยิงแม่งเลยอืมแล้วเราก็ตายเลย
<laughs>
มันเยอะเกิดอยู่ปะเนี่ยเกิดอยู่
เกิดอยู่
โอ้ที่หนึ่งเราไม่เลเวลแปดสิบอะดูดิ เห็นปะที่หนึ่งเราอะ ที่
โอ้โหโอ้โห
ทู วัน
เย็ด
เหมือนเดิมฝั่งบู
เราชนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงซื้ออยากซื้อปืน
เฮ้ยเอาเร็วดีเดี๋ยวค่อยซื้อ จอยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวห้องมันเต็ม เอาไปดิเพื่อน โอ้คน Thai บินได้
โอ้โห
บินแล้วตกน้ำเลย
ขาที่เล็ก
ไหนแม่งอยู่ไหนวะ
จี๊ดเลย
ใครอะโดดมาเลยเพื่อน
กูนี่แหละ
ไม่ใช่ครับฝั่งมัน จะมาโดของจะมาโดของเหรออุ้ยไปแล้ว ส่วนน้ำไหมอ๋อ โอ้โหอย่างหล่อช็อตนี้ แต่ถ้ายิงไม่ตายจะไม่หล่อ นี่ตายอู้แล้วเราก็โดนมันยิงแล้วเราก็ต้องวิ่ง
ถ้าหนึ่งมึงอยู่ที่เท่าไหร่
ที่สองไอ้ที่สามไอ้ที่สี่โอ้ยโดนฟัน
สามไม่ใช่ ไปแล้ว
โอ้ยไม่ไม่โดดทะลุดินอะ ฟันยากอย่างวะ
มันไม่ง่ายอะ
โอ้มาดิโอ้เก็บเลือดเก็บเลือดโอ้มันมัน
โอ้โห
โอ้ยไม่ต้องแรงกู
เอ้าตายเลยใครแม่งลาดวะชื่นคุ้น
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยกระสุน
มันไม่เลงใครอ่ะ
กระสุน
เออ
กระสุนกระสุนก่อน
เออ
อย่าเหลิงอย่าเหลิง
การเหลิงมันเป็นจิตวิญญาณ
กูเหลิงไง เฮ้ย
<laughs> ขนาดเหลิงยังไม่เจอวิญญาณอ่ะ
อยู่ไหนอะ
เหลิงไอสัตว์เหลิงเหรอ
โอ้โหเด้งเด้งชิงเด้งชิง
เออเออ ขาทีเล็ก
เหลิง
ใครวะใครวะ
เออ
เฮ้ยโบสหลังหลังหลังเข้าหลังเข้า
นั่นนั่นเลย
ผมจัดการให้แล้วแต่ได้ใจที่คุณตายเร็วไปหน่อย
ตายแล้ว ดีมาก
อุ้ยอุ้ยโอ้โห จะยิงยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ
กูตายเหรอ
นี่ double kill ใครอะโดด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 เหรอ
อืม
มันเล็งกับไม่เล็งมันมีค่าเท่าเลยโดยเฉพาะเวลาเล็งเนี่ยไม่
โอ้โห
ไอไอเป้าเล็งมันบังจออะ ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เป้าเล็งอุ้ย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 โดนยิง คือถ้าผมโดนยิงอีกนัดเดียวเนี่ยผมว่าผมนอนแน่นอนเพราะนั้นผมก็ต้องวิ่ง แต่วิ่งไม่ทัน
ลงเออลงลง
Respawn
กูจะไม่ยุ่ง
ริวจะไม่ยุ่ง อุ้ย
ริวจะไม่ยุ่งเฮีย
แต่ถ้ามีของให้โดนี่ยังไงก็ต้องยุ่ง
ใช่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มหน้า โอ้เยอะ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 
เออ เออ
ใครอะใครอยู่ในน้ำ
ใครวะ
ใครอยู่ในน้ำอย่าตี
อืม อืมอืม กูจะตีมึงมีอาหารเลย
นำเอาอะ
ฟังกู
อย่ามา
อ้าว เก็บกระสุนก่อน
กระสุน
ก็ เออตายเลย
คน Thai บินได้ แล้วก็หล่นหล่นลงมาก็ต้องล้าเสือตามสเต็ป ไม่น่ามาเลย
วับ เอารอกูก่อน
ไปแล้วขอโชคดีอ้าว no ผมดูคุณโดนลุมแล้วคุณก็ตาย
โอ้ตายเลย ตายตายในน้ำ
เอ้าโดนลัด
อ๋อ
เฮ้ยอย่ายิงนี่ยืนคล่อมกระสุนเลยเป็นไงอ้าว
ตาย
ใส่ยืนคล่อมกระสุนที่หนึ่งฝั่งเราไม่เลเว้ลแปดสิบอะทำได้ไงไม่รู้
เออ โอ ย
ใครเข้ามาว่ายน้ำแถวนี้
นั่นเก่ง
ไม่ที่ว่ายว่ายก็ไปที่วัดดิ
<laughs> เออเจ๋งอะมาช่วยกูก่อนนะเมย
ชื่อตัวเองไปครับ
อ้าว
เฮ้ยกระสุนปรับไป มาช่วยนี่มาเอามาเอามาเอากระสุนเฉยๆแล้วก็ไป
ใจละเปย
มันจะเล็งแล้วมันได้อะไรขึ้นมา <coughs> ยิงพวกตัวเองก็ไม่ได้
เฮ้ยบอสกูไม่มี ตอนนี้ไม่มียูโบสไตล์ว่ะ
โอ้โหมันมันเยอะจังอะ มันเล็งไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
เรื่องมึง
เลือด
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อุ้ยลอยทำไมเวลาตายมันต้องสโลว์ด้วยอะ เวลาตายมันต้องสโลว์
จะไปรู้มันไหมล่ะ
โอ้ยอ้าวอุ้ยทะลุเข้าไปในกำแพงโอ้โหยังรอ
ได้ห้าสิบ
ห้าสิบ สุดยอด
โอ้ตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวจะเก็บเงินซื้อลูกซองแล้ว
ถือปืนไม่เป็น อุ้ยอีกแล้วสไน ใครอะยิงยิง โอ้ยโอ้ยโดนหลอยนานไง ค่ะ
อ๋อวาร์ปได้อีก จะโดนนี่ทำไม
หลอยมันดีโอ้ยยิงจรวด อ้าว ได้เลยเว้ย กระสุนหมดอะ ผมอยากยิงคุณแต่กระสุนผมหมด
ดีมาก
อ้าวอ้าวมีดเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้มีดนี่ว่ะเขาเรียกว่าอะไรอะกับไม้เบสบอล ไม้บอลคิว้ได้
โอ มาเบสบอลคิวได้
โดดไป
เราน่าจะแพ้
แผลอะไรต้องตัวหนึ่ง ฝั่งเราได้เปรียบเราเราเรามีเทพอยู่เวลแปดสิบอะ จะไปหอคอยแล้วนะไปดูของ
แน่ใจ
ไปดูของไม่มันโดนหมดแล้ว
เออไม่อยู่ไหนอะ
เจอบนหอคอยอะ โอ้ดูปืนเขาดิโหไม่ยังดังอะ
โอ้อยู่ตรงนั้นก่อนนะ
ดีละ
หาวิธีไปไม่ได้
โอ้อะ ทำไมเรายิงมันไม่โดนแต่มันยิงเราโดน มีเทพมั้งสองตัว
เดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้ว
เออ
หรือวันไหนแคสใหม่ไหม
ออกตรงไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอูจะโดดไปโดดมาเพื่ออะไร โอ้ยรู้แล้วมันโดดเพื่ออะไร เราได้ จบแล้ว